โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมที่ผ่านเข้าไปดูและตั้งใจเข้าไปดูและอยู่และนี่ก็คือนี่และนี่ก็คือ ขอ take สอง โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมที่ผ่านเข้าไปดูและตั้งใจเข้าไปดูและเอ่อไม่ได้ตั้งใจเข้าไปดูถึงแม้จะพูดรอบสองก็เถอะแต่ก็ดูนิดหน่อยก็ยังดีนะผู้ชมนะขอขอหน่อยเรื่องกันดีว่าผมขอวันนี้ก็อยู่ในช่อง Roblox Boy TV วันนี้ก็อยู่ในเกม Seven Years from Now อีกเช่นเคยผู้ชมนะนี่ก็เป็น part ที่สามอีกเช่นเคยผู้ชมนะซึ่งผมขอบอกเลยผมก่อนที่ผมจะทำอะไรผมขอบอกเลยก่อนนะว่า ผมจะเล่นเป็น chapter ไม่ไม่เล่นแบบยาวๆแล้ว เล่นคลิปเดียวเป็นห้าสิบสี่สิบนาทีแบบนี้ไม่ไม่เอาแล้วผู้ชมนะผมรู้ผู้ชมมันไม่ดูอยู่แล้วผู้ชมนะสี่สิบนาทีบ้าไว้ใครดูใช่ไหม <laughs> ผมไม่ดูสี่สิบห้าสิบนาทีผมไม่อะไรไม่ทำแล้วผู้ชมนะเออให้ให้มันเป็นไม่เกินยี่สิบนาทีประมาณนี้ผู้ชมนะเออผมรู้ว่าผู้ชมมันไม่ดูอยู่แล้ว <laughs> โอเคผู้ชมนะซึ่ง หลาย chapter ก่อนเราได้เจอกับเพื่อนใหม่และเรื่องสุดช็อกที่นั่นแหละครับผู้ชมนะเออแล้วก็เรื่องปริศนาของโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้ที่เราไปหลาย ๆ ครั้งนี้ชมนะอืม ซึ่งเราซึ่งตอนตอนที่เราไปหาความจริงเราก็ได้เจอโดนใครทำร้ายไม่รู้จนเอ่อตายคุณผู้ชมนะตาย แล้วเราก็ได้เกิดมาใหม่เกิดมาใหม่ด้วยทฤษฎีของรีซีโร่คุณผู้ชมนะแต่ว่าถ้าไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มเลยกันเลยไป โอเค ตอนนี้มาที่โรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชมนะตอน ซึ่งเราต้องไปที่อะไรใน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 นี้คุณผู้ชมนะเพื่อหาคนที่รู้จักเราหาคนที่ถามได้เลยแบบนี้คุณผู้ชมนะแต่ว่า ถ้าทางคนนั้นต้องรู้แน่ๆ โอเค มันมันรู้ มันมันรู้เหรอไอ้ชิบหายมึงมึงเกิดมาใหม่นะมึงมึงไม่เชื่อทฤษฎีรีโซเลอร์รีซีโร่อะไรชิบหายมึงไม่เคยดูเหรอ อ่ะ มาเคยดูแต่เราจะทำตามสเออคือขอโทษที่ถามอะไรแปลกๆนะครับ คุณเคยเจอผมไหมครับ เอ๊ะ เธอคือ อืม ขอโทษนะฉันจำไม่ได้ โดนเขาจำไม่ได้ไปดิชิบหาย เออ รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร วันที่ยี่สิบเก้ามีนาน่ะ งั้นเหรอครับ ขอโทษที่ถามอะไรแปลกๆนะครับ อีอีอีเธอนี่เป็นคนที่ตลกจริงๆ ไม่ใช่แหม่มจก ไม่ใช่แหม่มจกมกอีไหม โอเค ไม่น่าเชื่อเลยทำไมถึงย้อนกลับมาวันจันทร์ได้ได้ล่ะ ทฤษฎีรีซีโร่ชิบหายมึงหามึงมึงหาดูบ้างนะชิบหายทฤษฎีรีซีโร่มึงอาจจะรู้ว่ามึงเกิดมาได้ไงชิบหาย มึงมึงลองไปโดดตึกสิบชั้นอ่ะมึงลองไปตึกตึกโดดตึกสิบชั้นมึงมึงมึงจะรอดแน่นอนรอดไปหนึ่งชาติหน้าชิบหาย <laughs> รอดรอดแล้วไปชาติหน้าชิบหายเออ จริงสิเหมือนจะโดนใครทำอะไร แล้วก็ เรื่องบันทึกการผ่าตัดนั้นด้วย แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ <sighs> เรื่องบันทึกการผ่าตัดนั่นมึงก็ยิ่งยืนยันว่า ไอ้ห่านัสั่งมึงตาย <laughs> ก่อนอื่นต้องไปชั้นใต้ดิน ฉันใต้โอ้โหไปไปไปลิ้นมาลิ้นผ่านตอนก่อนอื่นต้องไปชั้นใต้ดินสินะ ต้องเกิดแล้วก็เกิดอะไรขึ้นที่นั่นแน่ๆมึงโดนตีหัวสักขนาดนะเขาเขาทำเขาจัดงานคอนเสิร์ตมางี้ไหม ไอ้ยี่หวายเออ ไหน โอเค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  น่ะเอา ก็นี่ไงมึงย้อนเวลามึงจะไม่ยอมรับมึงย้อนเวลากลับมาได้ไหนชิบหายทฤษฎีรีโซโล่หาเชื่อบ้างชิบหายไม่ได้เชื่อแต่เราปิดอยู่เออ ที่ที่เห็นมันคือเปิดอยู่มั้งไอ้ชิบหาย ถ้าได้ครูไม่ไม่อยู่ก็คงเปิดไม่ได้สินะอืมใช่ จริงสิไม่แน่ลิคูอาจจะย้อนกลับมาเหมือนกันอืมถ้าไปหาลิคูเนี่ยถ้าไปหาลิคูก็คงรู้อะไรขึ้นมาบ้างงั้นเราไปห้องพยาบาลของคาเครุดีกว่าไปผู้ชมนะไปไปห้องพยาบาลของคาเครุผู้ชมนะเพื่อไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วก็ไปข่มขู่เขาว่าพี่มึงอยู่ไหน <laughs> โอเคไป อ่ะ หมอหมอทักเลยมาเยี่ยมคนไข้เหรอคะเออคือผมมาหาอิมาอากิคาคาเครุนะครับ เป็นญาติผู้ป่วยใช่ไหมคะไม่ใช่ครับเป็นเพื่อนนะครับขอโทษเนี่ยนะครับแต่คุณแต่แต่คาเครุปฏิเสธการเยี่ยมชมจากคนนอกนะคะ เป็นได้แค่คนนอกกายและนอกใจชิบหายไม่มีสิทธิ์เป็นคนในใจ หัดเจียมตัวบ้างอีบ่าย งั้นหรอครับหงอยไปดิ <laughs> เจอแบบนี้กูหงอย ทำไงดีล่ะวันนี้ต้องเจอลิคูคือวันอังคารคือวันพรุ่งนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลิคูอยู่ไหนซะแล้ว ก่อนอื่นเราไปดูแถวๆที่ที่เจอกันครั้งแรกดูก่อนละกันไป ไปชมนะซึ่งแต่ว่าซึ่งวันนี้ของของชาติที่แล้วเราไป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 ถามคนมั่วซั่วว่ารู้จักอะไรไหมผู้ชมนะเออ อืมแต่ว่าตอนนั้นไม่เห็นคาเครุไม่น่าจะมีนะผู้ชมนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คาเครุลิคูลิคูเออเราเออเราน่าเราไม่น่าจะเจอลิคูในวันนี้ผู้ชมนะ โอเคคนผ่านไป นั่งรอ รอฉันรอเธออยู่เอาเธอไม่รู้เธออยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเอ้าเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดกันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอมากเลยเธอฉันเงยคอยหานัดไว้ทำไมนัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าช้ารีบหน่อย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 เร็วหน่อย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 เอ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้คนลุงคนเมื่อวานตอนตอนนั้นใช่ไหมที่ที่ทำที่โดนสีหกไปอ่ะน่าจะใช่คุณผู้ชมนะเออคนนั้นถ้าจำไม่ผิดสินะจริงสิ เฮ้ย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 ไปทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยห้ามได้เหรอเอออะไรเหรอ เอ๊ะ เฮ้ยโดนโดนไหม ขอโทษนะครับอ่ะอ่ะเออเธอนี่สุดยอดเลยรู้ด้วยเหรอว่าสีจะหกเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย การประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงไม่โดนสีหกถึงแม้มันจะเปลี่ยนแปลงแค่นิดหน่อยก็ตามใช่ไหมโอเค ก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับงั้นเหรอขอบคุณมากนะไม่เป็นไรครับโอเค ผู้อันตรายจริงๆเนี่ยยิบหายขอบใจมากนะ ผมเก่งครับไม่ต้องขอบใจครับผมเก่ง ขอค่าจ้างด้วย ไม่เป็นไรครับโอเค ไม่เป็นไรโอเค อ่ะ <laughs> มองตาแล้วก็มองใจ <laughs> โอ้แย่ละรู้สึกยังไงก็ไม่รู้เออลิคูไม่ลิคูก็ไม่มาเราไปที่อื่นดีไหมนะจริงสิเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่า เออเออเราขึ้นไปชั้นบนเราขึ้นไปชั้นบนชั้นบนชั้นบนโอเคนะหมอครับมีอะไรผมเพื่อนโรงพยาบาลชินิคาและนิชิคาคายินดีต้อนรับอ๋ออันนี้คือโรงพยาบาลชินินิคาคาชินิคาแล้วกันผมเรียกสั้นๆว่าชินิคา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปขอคุยกับคนไข้ทั้งหมดก่อนดีกว่าเมื่อก่อนแถวนี้ นี้เป็นภูเขาสินะ อันนี้อยู่ทันลุกอันนะอันนี้อยู่ทันยุคลุงตู่มาใหม่ๆอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็กูโยงไปเรื่องการเมืองอยู่ได้โอเคพี่ผมเขียวครับมีอะไรครับเอ๊ะฉันเอาบัตรประกันสุขภาพไปไว้ไหนนะ ขอขอขอโทษที่เข้าไปทักครับ <laughs> ไม่บอกเฉยโอเคไปไปผู้ชมนะเหมือนว่าเราก็คือชั้นสี่โอเคไปชั้นสี่ โอเคไปนะโอเคไปฉาย cutscene โอเคแล้วก็จุดจุดจุด อะไรวะ รู้สึกเหมือนได้กลิ่นหอมๆอะไรสักอย่างที่ที่ทำให้คิดถึง มึงหาสปอนเซอร์น้ำหอมน่าจะเข้าเกมนี้นะอะไรวะ และดมกลิ่นปุ๊บ <laughs> เลยดมกลิ่นปุ๊บจำได้ยันชาติหน้าชิบหายหอมยังชาติหน้าชาติหน้าจริงๆแม่งยังจำได้ชิบหายมึงไม่ต้องไปไหนมึงต้องมึงไม่ต้องไปรื้อฟื้นความทรงจำที่ไหนไปรื้อฟื้นความทรงจำที่ร้านน้ำหอมเออมึงรื้อมึงรื้อฟื้นได้หมดเลยชิบหายไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วรื้อฟื้นได้หมดเลยชิบหายโอเค เฮ้ย เฮ้ยใครวะ มันเป็นผู้เด็กผู้หญิงนะเป็นอะไรหรือเป็นอะไรไปน่ะ เฮ้ยว่าไอ้ตกใจหมดเลยไอ้ชิบหาย เอ๊ะไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลยคิดว่าหัวใจหยุดเต้นซะแล้วฮ่าฮ่าขอโทษขอโทษปกติหัวใจก็หยุดเต้นอยู่แล้วสินะ มันเจ็บไอ้ชิบหาย <laughs> โดนใครด่าแบบนี้โดนใครด่าแบบนี้มันโคตรเจ็บเลยนะชิบหาย มันเขาเลยสื่อว่าเราไม่มีหัวใจ ใช่ป่าวะหรือไม่เขาอาจจะสื่ออย่างอื่น ซากิไม่ขำนะ เฮ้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 ซากิอยู่คนเดียวเหรอ อืมเอาเอาอีคาคิรุและอโนโฮโนกะไปตรวจนะแล้ววันนี้ลิคูไม่มาไม่ได้มาไม่ได้ไปตรวจงั้นเหรอ แปลกนะทั้งที่ทั้งทั้งที่พวก อาอีหรือไอหานะซังก็ออกจากแข็งแรง แข็งแรงกว่าพวกเราอีกอืมทำไมพวกเราถึงต้องมาอยู่โรงพยาบาลน่ะนะ นั่นสิ โอเคอันนี้เป็นการรื้อฟื้นความทรงจำคุณผู้ชมนะแต่ก็อย่างน้อยก็ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะอืม อืมน่าสินะอืม ดูสิดูเสียงกูด้วยดูเสียงกูด้วยอยากเจอไหมอยากเจอมึงไหม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเลียนแบบฉันสิฮ่าฮ่าฮ่านี่แล้วเมื่อกี้เธอคิดอะไรอยู่หรอ หรือว่าเรื่องของขวัญวันเกิดของอาอี แบบเปล่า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 ก็แค่เมินเฉยเมอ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 เฉยๆน่ะ อ้าวแล้วของขวัญล่ะอ้าวก็ทุกปีมีคุณพี่พยาบาลก็เอามาให้ไม่ใช่เหรอ ก็จริงนะแล้วถึงอยากจะให้จริงๆก็คงเตรียมอะไรไม่ได้ไม่มีตังค์อีกไป <laughs> เรื่องนั้นก็จริงแต่แต่ฉันว่าอะไรก็ทำให้ดีใจ อืม อืมทำให้ดีใจ ทำให้ดีใจ พูดอะไรวะ แล้วเธอไม่คิดจะให้ของขวัญใครเลยเหรอก่อนที่ฉันจะมาที่นี่เคยให้ของขวัญใครบ้างไหม อืมเคยครั้งหนึ่งนะ อืมเอ๊ให้อะไรเหรอ ไม่ใช่ของขวัญนะอาอีกเคยบอกว่าอยากดูฝนดาวตกแบบใกล้ๆไม่ใช่จากหน้าต่างมันไม่ใช่ของนอกกายใช่ไหมมันเรียกว่า ของในของในกายก็ไม่ดีของปานกายแล้วกันผู้ชมนะ <laughs> ถึงคุณหมอจะบอกว่าไม่ได้ก็เหอะแต่ยังไงก็เป็นของขวัญวันเกิดเลยแอบออกไปกันสองคนแต่สุดท้ายก็โดนจับได้เลยโดนดุนะอืมแล้วก็ ไม่มีคิดมุกไม่ทันใช่ไหม อ่าฮ่าอะไรกันน่ะอยู่ดีๆอาอีกก็ไข้ขึ้น แล้วพอโทรไปแล้วแล้วพอโทรไปขอความช่วยเหลืออาอีกก็โดน <laughs> อาอีกก็โดนดุเหมือนกันอ่าฮ่าพวกเธอนี่แปลกจริงๆอาอีกก็เคยโดนดุเหมือนกันเหรอเนี่ย อืม จะว่าโดนดุก็ไม่เชิงอืมแต่ก็ไม่เข้าใจนะ ฉันก็เจ็บ ฉันก็เจ็บใจนะที่ตัวเกะกะคนอื่น <laughs> คำอะไรอะไรเห็นอะไรเห็นคำนี้แล้วแล้วรู้สึกถึงรักสามเศร้า <laughs> โอเคไม่ทำลายจิตใจมากเกินไปไอ้ไหว แบบไม่ต้องห่วงฉันไปก่อนเลยประมาณนี้เหรอ ฮ่าฮ่าใช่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 ก็ไม่ชอบทั้งสองอย่างแล้วแหละแต่จะห้าให้ทิ้งใครไปยอมเป็นคนที่ถูกทิ้งอยู่อะนี่ไม่ใช่ตัวร้ายนครไทย ไอ้ไม่ใช่ตัวร้ายนครไทยนี่ว่าจะมาขัดขวาง ไม่ใช่ความลับดิ คำสัญญาของเราซะแล้วไอ้ชิบหาย อ่าแต่ฉันกลัวนะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็คงพูดว่ารอก่อนอย่าทิ้งฉันไปไอ้ชิบหายรอกันด้วยชิบหายกูเดินช้า อ่านึกภาพไม่ออกเลย เอ๊ะยังไงก็คงต้องเหงาแน่ๆน่ะสินะถ้าตอนที่จะตายต้องอยู่คนเดียวก็ไม่ไหวนะโอ้ เด็กขนาดนี้เรื่องพูดเรื่องตายมันหดหู่ไปไหนวะใช่ไหม อ่าก็จริงนะก็คงเหงาอยู่นะใช่ไหมล่ะ ลากลากแล้วฆ่าตกรรมคนสักหนึ่งคนอ่ะแล้วแล้วฆ่าตัวตายเนี่ยมึงมึงมีเพื่อนตายแน่นอนมีเพื่อนตายแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนคนนั้นก็จะทักทายแบบ ไม่บอกแล้วกันมึงน่าจะตายรอบสอง อ่าเลิกพูดเรื่องนั้นนี้เหอะนี้ไว้ไปทำกาแฟกันอีกไหมโอ้โหเด็ก โอ้โหเอาคาเอาคาเฟอีนเข้าตั้งแต่เกิดดิชิบหาย <laughs> กาแฟเหรอพูดถึงหลังหลังจากที่ทำเสียตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เคยทำอีกเลยสินะอืม อืมไปลองใหม่กันเถอะเหมือนตอนที่อยากจะเปลี่ยนอารมณ์ก็ให้เปลี่ยนสถานที่น่ะ What is that? What the fuck is that? งั้นเหรองั้นไปกันเถอะโอเคไป ซากิโฮนากะใครวะ อ่าจำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไอ้ชิบหาย ชั้นสี่เหรอตรงนี้สินะ เฮ้ย ซากิเหรอ ซากิยังอยู่โรงพยาบาลเหรอผู้ชม ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโดนรับเลี้ยง ยังไม่ยังไม่โดนรับเลี้ยงเหรอ โอเคลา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 ไม่ต้องอ๋อไม่ต้อง question มาก็ได้รู้อยู่เลยรู้อยู่แล้วหมวกแบบเนี้ยรู้อยู่แล้วไอ้ชิบหายว่าใครไอ้ชิบหาย ใครเคยรู้ใช่ไหม โอเคไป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 หาไปหาซากิกันเถอะผู้ชมนะโอเค โอเค โอเค โอเคเขาไม่เห็นใช่ไหม ขอรหัสหน่อยครับพี่ผมขอรหัสหน่อยครับพี่พี่ผมไม่มีรหัสผมโดนแฮกสงสารเด็กไม่มีจะกินน้อย เว้ยตกใจหมดเลย ได้ยินฉันทำเพลงเหรอแฮ่ๆเขินจัง โอเคแล้วก็เงียบไปแล้วก็สังเกตดีๆ เอ๊ะหรือว่าเธอคือ นารูโตะ ถ้าได้พบกันอีกครั้ง โอ้โห อันนี้ โอ้ทำไมชื่อ chapter ทำไมชื่อ chapter แม่ง แม่งสละสัดส่วนอย่างนี้ไว้ใช่ป่ะทำไมไม่เอา chapter chap chapter ท้ายๆอ่ะที่ที่จะเจอ อาร์ อี เอ้ยที่จะเจอ อาร์ อี หรือหรือไม่ได้เจอ หรือไม่ได้เจอ อย่าพูดเรื่องนั้นเลยใช่ไหม ไอชิบหายทำไมแม่งตอนเจอซากิแม่งคำสวยจังไว้ชิบหาย chapter chapter นี้อะไรวะชื่อชื่อ chapter ไม่สวยสุดแล้วชิบหาย โอเคข้ามโฆษณาไปใช่ไหมโอเคแล้วก็ save เกม เออซากิเหรอ พูดซากิแย่แล้วต้องรีบไปแล้วชิบหายมึงพูดซากิปะเราอะมาคุยกูก่อนชิบหายมาคุยกับกูก่อนไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหาข้ออ้างเดี๋ยวมันจะหาข้ออ้างไม่เจอกันอีกชิบหายรู้เลยรู้เลยมุกแบบนี้มุกโง่แบบนี้กูรู้อยู่แล้วชิบหาย เดี๋ยว ขอโทษนะฮารุโตะนี่อะไรนะนี้แล้วนะ นี่แล้วพรุ่งนี้เธอจะมาอีกไหมอ่ะเอออืมอืมใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้ฉันจะอาจจะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าเลยอย่าลืมมาหาฉันด้วยนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะใช่ไหมเข้าใจแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้อืมอืมอืมไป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 ห้ามลืมนะ เออเออไม่ลืมหรอก ไม่ลืมหรอก คำว่าไม่ลืม ขนาดคำสัญญายังลืมแล้วคำสัญญาแค่นี้จะไม่ลืมเลยชิบหายผิดนัดแน่ๆผู้ชมผิดนัดแน่ๆเอ้ยฉันจะรอนะต้องมานะสัญญาสัญญาแล้วนะสัญญาแล้วนะชิบหายไปแล้ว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 พรุ่งนี้เหรองั้นวันนี้ก็ต้องกลับดีไหมโอเคไม่ไม่มีธุระอะไรต้องถามไม่ชิบหายเถียงต่อไม่ได้ <laughs> ไม่เถียงเรื่องนี้ไม่เถียงไอ้ไปเฮ้อรู้สึกว่ายังไงก็ไม่ได้ทำอะไรเออไม่ได้ทำอะไรเลยก็หมดวันไปซะละอันนี้จริงคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะผม <laughs> วันนี้วันจันทร์แล้วเรื่องบันทึกการผ่าตัดนั่นแล้วการบันทึกรายงานที่ลิคูหาเจอเพื่อที่เข้ามาทำร้ายพวกเราโอ้ยชิบหายมันคิดมากปวดหัวนอนดีกว่ากินยาพาราสักเม็ดหนึ่งก็คงจะนอนหลับไปชิบหายโอเคไปเฮ้องั้นพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่ชั้นสี่ก่อนแล้วแล้วเราค่อยไปดักเจอลิคูที่ชั้นหนึ่งโอเคแม่งพูดแม่งพูดอย่างจะดับจะจะดักจะดักจับแบบอะไร <laughs> ด่านอย่างนี้ไหมวันต่อมาเอาล่ะไปดีกว่าแต่พอได้เล่าผู้ชมนะตอนตอนนี้ผมก็เล่นมาประมาณเออดูดูไม่ได้ใช่ไหมดูไม่ได้แต่ว่าผมก็เล่นมานานแล้วผู้ชมนะก็จบ chapter หนึ่งที่เราสัญญากันไว้ว่าจะเล่นทีละ chapter ผู้ชมนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ผมสร้างผลงานดีๆแบบนี้ถือว่าดีไหมเออดีๆดีๆดีดีดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผู้ชมนะบ๊ายบายผู้ชมนะอืมสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถกดไปที่เพจลิงก์นี้ได้เป็นเพจลิงก์สำหรับ seven years from now เลยและคุณผู้ชมก็สามารถเลือกคลิปอะไรได้ก็ใครอยากดูคลิปไหนก็สามารถกดเลย
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ